เจ้าถิ่นโคโลนผลงานย่ำแย่และขาดความสม่ำเสมอ ไม่ชนะในลีกมา เจ็ด นัดติดต่อกัน หรือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเลยทีเดียว ขณะที่ฝั่งของทีมเยือน bayern munich ฟอร์มของพวกเขากำลังร้อนแรงมากๆ ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใคร แถมเกมล่าสุดเพิ่งจะโชว์โหดไล่ถล่มโวล์ฟบวกไปถึง แปด ต่อ หนึ่ง บ่งบอกชัดเจนว่าเกมรุกของพวกเขาอันตรายมากๆ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทัพเสือใต้เป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบ สอง แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าบาเยิร์นแข็งแกร่งมากกว่าเยอะ แนวรับเจ้าบ้านไม่น่าจะต้านทานเกมรุกอันทรงพลังของพวกเขาได้ จึงเชื่อว่าเกมนี้บาเยิร์นจะบุกมาไล่บี้เอาชนะเจ้าถิ่นได้อย่างแน่นอน ของดีอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น ใครที่อยากได้แนวทางแบบเน้นๆ แม่นๆ ต้องไม่พลาดกดเพิ่มเพื่อนที่แอปเขียวได้เลยครับ ทางเข้าอยู่ที่คอมเมนต์ในคลิปนี้ ทางเรามีโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นสเต็ปผิดหมดเราก็คืนให้ หรือว่าผิดคู่เดียวเราก็คืนให้ รวมไปถึงสมาชิกใหม่กับสิทธิพิเศษมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีเสื้อสโมสร จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย